ดวงรวยหวานเจี๊ยบ5วันเกิด เตรียมรวยหนักรับทรัพย์ โชคลาภเข้ามาครั้งใหญ่ รวยมหาศาล อันดับหนึ่งสำหรับท่านที่เกิดในวันพุธ ชีวิตเหมือนฟ้าหลังฝนในปี 2566 มีโอกาสจะไปได้สุด แถมมีโอกาสก้าวหน้า ดวงดี โดยเฉพาะในเรื่องของการงาน จะมีโอกาสประสบความสำเร็จเกินคาด จะได้ทรัพย์สินเพิ่มมากขึ้น ได้ของใหญ่ๆ เช่น บ้าน รถ ที่ดิน หรือคอนโด อาชีพของคุณนั้นเหมาะมากที่จะเกี่ยวข้องกับความรู้ เช่น ความรู้ด้านกฎหมาย หรือสุขภาพ ส่วนอาชีพทำมาค้าขายอื่นๆ ก็ปังไม่แพ้กัน หลังจากนี้ดวงของคุณมีเกณฑ์เป็นเศรษฐีใหม่ป้ายแดง อันดับ2สำหรับท่านที่เกิดในวันอังคาร เกณฑ์หมดเคราะห์หมดโศก ชีวิตเหมือนได้เริ่มต้นใหม่ เป็นช่วงที่ได้ปลดล็อก โดยเฉพาะหลังจากเดือนนี้ไป ชีวิตจะดีขึ้น ปัญหาอุปสรรคจะได้รับการคลี่คลาย ทำอะไรก็ดีขึ้น ไม่ติดขัด แถมช่วงนี้คุณจะได้รับความรู้เพิ่มมากขึ้น ความขยันหมั่นเพียรจะมีโอกาสทำให้คุณมีช่องทางในการสร้างรายได้เพิ่ม เงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดสาย ดวงจะดีขึ้น มีแต่ข่าวดีเข้ามารัวๆ อันดับ 3สำหรับท่านที่เกิดในวันศุกร์ ดวงดีขึ้น2เด้ง เด้งแรกคือความทุกข์หายไป ช่วงที่ผ่านมาอาจจะรู้สึกเหน็ดเหนื่อยมาก เหมือนทำอะไรอยู่คนเดียว ไม่มีคนคอย support แต่พอเข้าสู่ปีนี้ชีวิตดีขึ้น เด้งที่2คือเรื่องของการเงิน เรียกได้ว่าเป็นปีแห่งการกอบโกย ความขยันหมั่นเพียรจะทำให้มีโอกาสได้รับตำแหน่งเศรษฐีมาครอง อันดับ 4สำหรับท่านที่เกิดในวันพฤหัสบดี ดวงดีทุกเรื่อง ดวงปังมาก จะทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จ ดวงมีคนคอยเกื้อหนุน มีโอกาสดีๆเข้ามาอย่างต่อเนื่อง งานที่ทำแล้วว่าดีก็จะดียิ่งยิ่งขึ้นไป เงินทองไหลมาเทมา ค้าขายร่ำรวยมากยิ่งขึ้น สุดท้ายนี้ท่านที่เกิดในวันจันทร์ ดวงชะตาพื้นฐานเป็นคนที่มีความสามารถ ฉลาดหลักแหลม ทำอะไรก็ดี มีคนคอยช่วยเหลือ ช่วงนี้หยิบจับทำมาค้าขายดี โดยเฉพาะค้าขายกับต่างถิ่นต่างแดน จะรวยมาก ได้ผลกำไรจากการค้าการขายมาก โอกาสก้าวหน้าเกิดขึ้นแล้ว ชีวิตของคุณมีสิทธิ์ได้รุ้นรางวัลรวย ดวงเศรษฐีใหม่อยู่ไม่ไกลเกินเอื้อม อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์ ช่อง YouTube ดูดวง Channel ด้วยนะคะ